ผมต้องบอกก่อนนะฮะว่านี่คือหนึ่งโครงการนะฮะของสำนักงานปลัดกระทรวงพลังงานนะครับ ซึ่งเราจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเป็นการประชาสัมพันธ์นะฮะเพื่อการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะฮะก็คือเอ่อทุกท่านที่มาร่วมเสวนานี้แหละนะฮะให้มามีส่วนร่วม กับการผลิตพลังงานทดแทนร่วมกันนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องการความร่วมมือเลยนะฮะแล้วก็มียุทธศาสตร์นะฮะของกระทรวงพลังงานที่ทางกระทรวงเองได้ตั้งแผนเอาไว้นะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อปีที่แล้วนะฮะแผนนี้จะสิ้นสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นพลังงานทดแทนเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ อันดับแรกก่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเรียนถามนะฮะ พลังงานจังหวัดก่อนดีกว่าใกล้ๆผมนะฮะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับพลังงานทดแทนครับเรียนเชิญฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่หลักของกระทรวงพลังงานเพราะฉะนั้นเรื่องของพลังงานทดแทนตอนนี้เราต้องให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งการเสวนาในวันนี้เราก็จะพูดถึงในเรื่องของพลังงานชีวมวลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพลังงานทดแทนซึ่งจะนำไปสู่การผลิตพลังงานไฟฟ้าซึ่ง เป็นสิ่งจำเป็นในการ พัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเราประเทศไทยเรานะครับเลยเราต้องให้ให้ความสำคัญในส่วนนี้ ก็ขอเกริ่นไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณ
อีกหนึ่งความคิดเห็นดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมขอถาม ท่านผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมบ้างคุณสมศักดิ์นะครับเกี่ยวกับพลังงานทดแทนครับเชิญฮะ
ความจริง พลังงานชีวมวลเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายายนะฮะเราใช้กันมาก่อนนะฟืนถ่านนะฮะ พวกนี้ก็เป็นพลังงานชีวมวลนะฮะของเดิมที่เราใช้มา โลกพัฒนาขึ้นมีการใช้พลังงานจากฟอสซิลเพื่อปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติณวันนี้คงน้อยลงนะครับ กระทรวงพลังงานก็หันมาเพื่อส่งเสริมไอ้สิ่งที่เรามีอยู่ศักยภาพของประเทศไทยนะฮะเรียนทุกท่านว่าเราโชคดีมากนะครับ เมื่อพูดถึงการพัฒนาพลังงานชีวมวลหลายท่านอาจจะกลัวกังวลเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อม ผมเรียนยืนยันต่อท่านอย่างนี้ว่านะ การพัฒนามีและเกิดป้องกันได้แก้ไขได้นะให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตกับความเป็นอยู่ของเรานะครับท่านสงสัยในเรื่องประเด็นที่จะเป็นปัญหาตรงนั้นสอบถามได้ทางสิ่งแวดล้อมจะให้ความมั่นใจกับท่านว่าพลังงานชีวมวลจะสร้างความมั่นคงในด้านพลังงานให้กับประเทศไทยของเราต่อไปครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะถามความคิดเห็นสั้นๆอีกสักหนึ่งหน่วยงานแล้วกันนะฮะนั่นคือทางโรงงานชีวมวลเลยนี่โดยตรงเลยนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ ในในส่วนของโรงงานน้ำตาลนี่นะฮะ พลังงานทดแทนหรือพลังไอพลังงานชีวมวลเนี่ยก็คือกากอ้อย กากอ้อยนี้ก็ได้มาจากการหีบอ้อย เพื่อสกัดเอาน้ำอ้อยเนี่ยมาทำน้ำตาล ส่วนที่เหลือก็คือกากอ้อย ก็จะมีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าอ้อยหนึ่งตันก็มีกากอ้อยอยู่สักสามร้อยกิโล เราหีบปีหนึ่งสามล้านห้าแสนกว่าตันอ้อย ก็ก็มีกากอ้อยมหาศาลเลย กากอ้อยมหาศาลนี้ปกติเนี่ยกากอ้อยเนี่ยทางโรงน้ำตาลก็จะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงมาเข้า เข้าหม้อไอน้ำ หม้อไอน้ำนี่เราเราเรียกเตาดีกว่ามันมันจะเห็นภาพกว่าเป็นเตาเตานี้ทำหน้าที่
ครับ
เผากากอ้อยให้มีความร้อนเอาความร้อนนี่ไปต้มน้ำ จนน้ำเดือดเป็นไอก็เอาไอเนี่ยไปขับเครื่องปั่นไฟ ปริมาณไฟที่ส่งจากสายส่งจากการไฟฟ้าเนี่ยไม่ไม่ค่อยพอเพียง เพราะฉะนั้น ไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็จะอายุสั้นลงเพราะว่าโวลเตจมันไม่พอมันมัน แล้วก็จะขยายขยับขยายใช้เครื่องไฟฟ้าใหม่ก็ก็ก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นพอโรงน้ำตาลเนี่ยมามาผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็ก็ช่วยทำให้ กระแสมันเต็มที่ ก็ก็เป็นผลประโยชน์ ทางอ้อมไปสู่ สู่ชุมชนด้วยครับ
ครับขอบพระคุณนะฮะเหมือนเราได้รู้กระบวนการการผลิตไฟฟ้าไปในตัวด้วยนะครับเหมือนนะฮะแล้วตอนนี้นะฮะผมกลับมาทางฝั่งของพลังงานบ้างดีกว่านะฮะอันนี้คือทางภาคเอกชนเนี่ยเขาได้มีกระบวนการต่างๆขึ้นมานะฮะอย่างโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยนะฮะแล้วทางภาคของสำนักงานพลังงานจังหวัดสระบุรีนะครับได้มีนโยบายหรือว่ามีการสนับสนุนอะไรเกิดขึ้นบ้างกับเอกชนครับเชิญฮะ
ครับก็ในส่วนของนโยบายของกระทรวงพลังงานเราก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของ เงินทุนบริษัทเงินทุนต่างๆซึ่ง ส่งเสริมนะครับให้กับผู้ประกอบการได้ ใช้นะครับได้ ขยายนะครับในส่วนนี้นะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่า ผู้ประกอบการนั้นในตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือ ทางสนพนะครับสำนักนโยบายและแผน ซึ่งทำตัวนี้อยู่ซึ่งโครงการต่างๆเนี่ย บริษัทเงินทุนหรือเงินสนับสนุนในส่วนต่างๆเนี่ยมีมากมาย ก็ ต้องต้องมาดูกันอีกทีนะว่า
ครับ
ในตรงตรงกับ ชีวมวลประเภทใด
ครับ
นะครับเรื่องของชานอ้อยเรื่องของแกบ
ครับ
หรือว่าวัตถุดิบต่างๆในแต่ละสาขาแม้กระทั่งโซลาร์เซลล์หรือว่ากังหันลมต่างๆนะครับแต่ในวันนี้เราพูดถึงชีวมวล ก็ตรงนี้ต้องประสานอีกทีว่าการสนับสนุนในลักษณะนี้ยังในรูปแบบไหนนะครับ
ครับนั่นคืองบประมาณเนี่ยจะถูกแจกจ่ายไปที่โรงไฟฟ้าใช่ไหมครับท่านฮะ
ไม่ครับต้องต้องให้ผู้ประกอบการ
อ๋อ
สมัครสมัครเข้าร่วมโครงการต่างๆนะครับสมัครเข้าร่วม
ครับ ครับ
นะครับถึงจะได้รับไม่ใช่ว่ามีงบประมาณมาแจกให้ไม่ใช่ครับ
อ๋อหมายความว่าทางทาง
ผู้ประกอบการ
โรงไฟฟ้าชีวมวลเองเนี่ยใช่ไหมฮะต้องเข้ามาร่วม
ครับสมัครเข้าร่วมโครงการ
แล้วจะมีงบ ทางโรงไฟฟ้าชีวมวลเองเนี่ยนะฮะงบประมาณส่วนนี้เอาไปใช้ทำอะไรบ้างครับเรียนเชิญคุณนพดลฮะ
อีกทีนึงนะฮะหมายหมายถึงงบประมาณในส่วนที่ได้รับการสนับสนุนมาแล้วฮะ
ครับ ครับ
อย่างน้อยที่สุดเราเราก็เอากลับเข้ามาใช้สำหรับปรับปรุงขบวนการผลิตกัน แล้วก็พวกเครื่องมือเครื่องใช้
ครับ
ตัวเครื่องจักรเรานะฮะเมื่อก่อนเราอาจจะ ประสิทธิภาพของเครื่องจักรไม่ดีมากนักนะฮะถ้าได้รับการสนับสนุนงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยก็เอามาปรับปรุงเครื่องจักร ที่ใช้ในการผลิต
ครับ
จะรวมทั้งประสิทธิภาพของเครื่องจักรด้วย แล้วก็ในเรื่องของการควบคุมสภาพแวดล้อม
ผมเรียนถามทางฝั่งของภาคประชาชนบ้างดีกว่าคุณบุญส่งนะครับ เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าชีวมวลฮะ เดี๋ยวเชิญครับ
ครับ สำหรับผมก็ฐานะเป็นตัวแทนของผู้ประชุมทุกคนที่นี่นะฮะ ก็เห็นว่าไม่มีอะไรนะฮะนอกจากมีฝุ่นละอองตามถนนที่วิ่งไป แต่สำหรับโรงไฟฟ้าที่ทำตอนนั้นก็รู้สึกว่า
ครับ
ไม่มีนะฮะไม่มีสิ่งอะไรที่ว่าจะมารบกวนชาวบ้านนะครับ แต่เท่าที่พี่สถิตที่พูดเมื่อกี้นี้ผมก็ เข้าใจนะครับเข้าใจว่าการดักฝุ่นละอองนะครับคิดว่าดีดีเยี่ยมแล้วนะฮะอาจจะ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าดีมาก
ก่อนที่จะมาถามกันผมขอบนเวทีสักหนึ่งท่านแล้วกันเพราะว่าท่านนี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาเหล่านี้ด้วยนะฮะนั่นคือนายกเทศมนตรีตำบลคำพลานนะครับคุณพรสุนีครับทางทางเทศบาลเองเนี่ยเทศมนตรีเองเนี่ยนะฮะคือได้มี การร้องเรียนแบบนี้แล้วก็มีการช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ เกี่ยวกับน้ำเสียบ้างกลิ่นแบบนี้มีมีร้องเรียนเข้ามาบ้างไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีอะค่ะ
มีใช่ไหมฮะ
ค่ะมีก็เราเราก็มีการติดต่อประสานงานกับทางโรงงาน แต่ในส่วนของนายกเองเนี่ยมีบ้านอยู่ใกล้กับโรงงาน
ครับ อ๋อครับ
แล้วบางครั้งเนี่ยถ้าจริงๆแล้วกลิ่นน่ะถ้ามาปกติเลยอ่ะก็คือว่าถ้าความกดอากาศต่ำ เอ่อกลิ่นมันก็ต้องอยู่ต่ำใช่ไหมคะลงต่ำค่ะมันก็จะกระจายออกมาบริเวณที่ค่อนข้างไกล
ลงต่ำครับ ครับ
แต่ในบางครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นอากาศที่ปกติ แล้วมันมีกลิ่นเข้ามาเนี่ยมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรงมากๆเราก็มีการสอบถามไปทางโรงงานแล้วก็เข้าไปดูกันในโรงงานว่ามันเกิดจากอะไรก็ได้รับคำตอบจากโรงงานว่าเกิดจากขบวนการผลิตน้ำตาล
ครับ ครับ
ซึ่งมันมีท่อที่ที่ส่งน้ำ ไปไปทิ้งของบ่อของโรงงานน้ำตาลเกิดการรั่วโดยที่ทางโรงงานไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเสร็จแล้วน้ำตาลที่ไหลลงไปเนี่ยมันก็ไหลลงไปในน้ำซึ่งน้ำตาลก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์อยู่แล้วมันก็ทำให้เกิดการแตกตัวค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ
เมื่อมีอะไรมีกินเยอะ
กลิ่นก็แรงขึ้น
แล้วก็มันก็ไหลเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ไปเบรกมันไว้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกลิ่นค่อนข้างแรงแล้วพอเราทราบปัญหาเนี่ยทางโรงงานก็มีการแก้ไข
ครับ ครับ
เบื้องต้นเลยเนี่ยไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรเราก็มีการทางผู้จัดการโรงงานน้ำตาลก็มีการไปซื้อเครื่องบำบัด กลิ่นตรงนี้โดยเชิญทางจังหวัดมาร่วมว่าทางโรงงานไม่ได้มีการเพิกเฉยแล้วก็ทางชุมชนก็คือทางนายกเนี่ย
ครับ
มีการเข้าไปช่วยดูแลว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็ได้รับการแก้ไขแล้วโรงงานอยู่ได้โดยมีความเข้าใจร่วมกันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ก็ฝากทางฝ่ายท่านพลังงาน และก็ทางโรงงานน้ำตาลให้ช่วยหรือฟื้น
ครับ
คณะกรรมการไตรภาคีขึ้นมาเนี่ยเพื่อว่าจะได้เชิญตัวแทนของภาคประชาชนส่วนหนึ่งของโรงงานส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนของราชการเพื่อเรามีปัญหาถ้าถามว่าเวทีนี้เราไม่ได้จัดกันบ่อยนัก
ครับ ครับ
มีครั้งนี้เราขึ้นมาจัดเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ในนี้ก็จะเข้าใจแล้วปัญหาไม่ได้เกิดแค่วันนี้แล้วจบปัญหาเมื่อเราผลิตเนี่ยมันก็จะต้องมีระยะระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นปัญหามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ไม่มันอาจจะเกิดข้างหน้าเกิดอะไรเราก็ไม่ทราบแต่ถ้าเรามีคณะกรรมการตัวนี้พี่น้องประชาชนที่เป็นตัวแทนก็จะได้รู้ว่าหน่วยงานเราทำอะไรกันบ้างเราดำเนินการแก้ไขอะไรแล้วก็พี่น้องก็สามารถเอาปัญหามาคุยกันในเวทีซึ่งมีคณะกรรมการซึ่งมาดูแลตรงนี้ก็จะสามารถที่ทำให้ประชาชนแล้วก็โรงงานแล้วก็พวกเราอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
ครับ อยู่ร่วมกันได้ ครับเป็นคำตอบที่น่ารักจริงๆนะฮะก็คือความร่วมมือสำคัญนะฮะเพราะว่าเวลามีปัญหาเนี่ยเราจะได้แก้ตรงจุดว่าอนาคตเนี่ยปัญหาจะเกิดอะไรอีกนอกจากกลิ่นนอกจากควันแล้วเราจะได้นั่งคุยกันบ่อยๆขึ้นจะได้หาวิธีแก้ไขอย่าลืมแล้วกันนะฮะพลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยพลังงานก็อยู่กับเราแล้วถ้าวันนี้พลังงานที่เป็นตัวหลักเริ่มจะลดน้อยลงแล้วพลังงานทดแทนกำลังจะเกิดขึ้นมาครับจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายนะครับพอเกิดขึ้นแล้วอย่าลืมครับยุทธศาสตร์ต่อไปคือการรักษาให้พลังงานทดแทนเป็นพลังงานที่ยั่งยืนและอยู่กับเราไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับการเสวนาในวันนี้หมดลงแล้วนะครับครั้งหน้าเราเจอกันขอบคุณมากสวัสดีครับ